มาดูคะน้ายักษ์กันนะว่าเขาปลูกกันยังไงเขาใส่อะไรกันบ้างนะ สวัสดีครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคะน้าช่วงนี้ครับ มีหลายต้นอยู่นะ เจอน้ำฝนไปงามมากๆเลยครับ ฝั่งนี้ก็มีบางต้นก็ออกจะเหลืองๆดินน่าจะแฉะ มีเพื่อนๆถามว่า มันกินได้ไหม เขานึกว่ากินไม่ได้มั้งมันกินได้นะครับนี่มันของจริงนะไม่ใช่ของเล่นๆนะปลูกจริงๆนะครับ โดนไม่ได้เลยโดนหักเลยอ่ะ กรอบเลยแหละ ต้นใหญ่มากๆเลยครับแต่ก็บางต้นเขายัง ยังไม่มีดอกถ้ามีดอกก็ถือว่าเริ่มจะแก่แต่ยังไม่มีดอกเราก็ปล่อยเขาไปต่อได้นะใหญ่มากๆเลย ดูมือคนนะ นี่ขนาดคนมือใหญ่ๆนะโอ้โห ใหญ่เท่า ฝาหม้อเลยแหละ เขาเพื่อนๆเห็นอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วมันกินได้เปล่า ต้นใหญ่ก็กินได้ต้นเล็กก็กินได้แต่นี้เรา จะทำให้ดูว่า ปลูกอินทรีย์ล้วนๆไม่จำเป็นต้องมีเคมีเนี่ยมันใหญ่ได้ขนาดนี้นะแล้วกรอบด้วยนะเพื่อนๆ มันไม่ได้ ไม่ได้พิเศษไปกว่าคนอื่นนะเพราะว่าเมล็ดพันธุ์เราก็ใช้เมล็ดพันธุ์ทั่วๆไปนะซื้อในเป็นซองมานะแต่จำไม่ยี่ห้อไม่ได้ละ ว่ามันยี่ห้ออะไรมีอยู่สองสามเจ้าที่ใช้เจียไตกับสอนแดงอะไรนี่แหละ เป็นเมล็ดพันธุ์ทั่วๆไปนี่แหละ แต่เพื่อนๆอาจจะสงสัยทำไมมันต้นใหญ่ เราไปปรับโครงสร้างของเขาไง คือปกติทั่วไปเขาปลูกแป๊บเดียวเขากินกันไม่เกิน สี่สิบห้าสิบ วันแต่นี่เราเกินแล้วไงแต่เราจะเลี้ยงเขาให้ต้นใหญ่ๆไง การที่เขาต้นใหญ่ได้ขนาดนี้ก็อยู่ที่ ปุ๋ยที่เราผลิตนะปุ๋ยหมักพืชสดนะกับน้ำปลาหมักนะ ใช้สองตัวนี้แหละไม่ได้ใช้อย่างอื่นแล้วนะเคมีก็ไม่ต้อง ถามว่าหนอนมากินใบไหม มันก็มีนิดหน่อยนะไม่เยอะนะไม่ใช่ว่าไม่มี พวก ปุ๋ยพวก ปุ๋ยหมักพืชสดและน้ำปลาหมักเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนคิดเองนะเพื่อนๆเป็นของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะเขาเป็น เจ้าตำรับเราก็แค่มาลอง มาลองทำแล้วก็ลองใช้ดู ทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกต้นคะน้ามันจะต้นใหญ่ได้ขนาดนี้มันใหญ่จริงๆนะเพื่อนๆใหญ่มากๆ คือโครงสร้างเขาถูกปรับไงได้เขาได้ สารอาหารครบถ้วนและพื้นดินกว้างพอ ถ้าเราอยากให้เขาต้นใหญ่ๆเราก็ต้องใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าทั่วๆไปแล้วก็เล็กหน่อยแล้วเราเอาไปกินเลยก็ได้แล้วแต่เราอยากจะพิสูจน์ว่าปุ๋ยเนี่ยมันดีจริงๆไหม เขาได้สารอาหารครบเหมือนคนอ่ะมันก็จะตัวใหญ่ใช่ไหมได้สารอาหารครบ ได้ ได้ไนโตไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะ ใหญ่จนใหญ่ตกใจใหญ่มากๆ กินได้นะเพื่อนๆเดี๋ยววันไหนกินได้เดี๋ยวผมจะเด็ดไปผัดให้ดูนะ ปุ๋ยหมดแล้วเดี๋ยวจะต้องผลิตปุ๋ยอีกแล้วตอนนี้ปุ๋ยหมักพืชสดเราก็ใช้พวกหญ้าพวกกระถินสดเนี่ยนะ และน้ำปลาหมักโอ้โหดูต้นเพื่อนๆนี่นี่นั่งยองๆอยู่นะ ต้นใหญ่มากๆ ลองทำดูนะเพื่อนๆ ว่ามันจะใหญ่ได้จริงมันทีแรกผมก็ไม่เชื่อว่าต้นไม้อะไรมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้ ปุ๋ยเขาเนี่ยเรา เราทำปุ๋ยเข้าที่แล้วแหละว่า สามารถเลี้ยงต้นไม้ให้โตได้ให้ใหญ่ได้ใหญ่ผิดปกติอะพูดง่ายๆปกติทั่วๆไปก็ ต้น ขนาดนี้เขาก็กินกันละ หรือเล็กกว่านี้ก็กินแล้วแต่เราไม่อะ คือใครจะพูดยังไงเราไม่เชื่อเราต้องลองทำ ใช่ไหม สิบปากว่าไม่เท่าลงมือทำนะ แล้วมันก็ได้ผลจริงๆต้นใหญ่มากๆ ต้นไหนที่มันออกดอกแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาจะเริ่มแก่แล้วเราอาจจะต้องเอาไปกิน แต่ต้นไหนที่มันยังไม่ออกดอกก็แสดงว่าเขาไปต่อได้เราก็จะดูแลเขาต่อ นี่เมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเอาต้นนี้มาลงใหม่เพราะดูแล้วดูทรงแล้วก็น่าจะไปต่อได้มันยังไม่มีดอกนะ นี่อย่างพวกเนี้ยอย่างพวกเนี้ยเดี๋ยวจะออกดอกแล้วน่าจะน่าจะไปต่อไม่ได้เขาเริ่มจะแก่แล้วแต่ก็ยังกินได้อยู่นะ หักไปนี่ป๊อกป๊อกเลยนะ ลองดูนะเพื่อนๆไม่มีที่ก็ปลูกได้นะ เพราะว่าที่นี่มีดินก็จริงแต่ว่าดินไม่ดีไงปลูกไปก็เหลืองไม่โตแต่ถ้าดินดีแล้วได้ปุ๋ยดีที่กว้างๆเนี่ย เขาจะโตได้ไปเรื่อยๆไม่หยุดหรือเรียกว่าก็ดูเนี่ยเขาไปได้ขนาดไหนเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เราก็ปลูกในกระถางนะครับในถุงดำเงี้ยกระถางหมดก็ใส่ถุงดำ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะ ทำได้จริง ลองดู ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักมาถามได้นะครับ คลิปจะยาวไปนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะ ปลูกผักกินเองรับรองดีแน่นอนสวัสดีครับ